เมื่อโบราเล่นชิวเอาบัญชีรองไปสุ่มเล่นแชทโลกจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ตอนนี้พี่ก็มาลงบ้านเอลนะคะ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันฟาร์มค่ะ มีศัตรูอยู่ด้วยนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แต่ว่าได้บาเลตกับสกาค่ะตอนนี้ เห็นศัตรูมันล้มอยู่ก็ยิงไม่ทัน แล้วเพื่อนเบอร์สี่ล้มไปแล้ว แล้วพี่ก็มาจะเอศัตรูตรงนี้ค่ะ เอาสกาไปสู้กับปืนชาร์จ เอาสกาไปสู้กับ เอ็ม พี สี่สิบ นะเอาพี่ก็ได้มาหนึ่งคิวค่ะตอนนี้กำลังจะพันยาดูในตัวบนเขายิงอีก พี่ก็มาแอบแอบพันยาตรงนี้ก่อนนะคะ กลัวว่ามันจะบุกมา แล้วเพื่อนก็ล้มไปแล้วเบอร์สี่เบอร์
skill
ใช้
สามเอา
cooldown อยู่
skill ค้นหาและทำลายเลย
พี่ก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะตอนนี้
ขอบคุณนะ
มาตั้งหลัก พอจะตั้งหลักตรงบ้านเอลก็เอาเบอร์สามเขา แล้วพี่เห็นตัวมันยิงกันข้างบนไง
skill cooldown อยู่
พี่ก็เลย
ของอยู่นี่
ไปยิงอ่ะยิงไปนัดหนึ่ง มันเป็นลิง พี่ก็ยิงเจาะมันไป แต่ตอนนี้เพื่อนก็ล้มไปแล้วพี่ก็ได้มาหนึ่งคิวค่ะ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้เน็ตเน็ตมันหลุด แล้วพี่ก็แหลกค่ะ โอ้ยชีวิต แล้วก็เหลือคนสุดท้ายเลยนะ เมื่อกี้มีสามร้อยไปยิงไอตัวเน็ตขิด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ก็เลยได้มาอีกร้อยหนึ่งก็เลยได้ชุบ พี่ก็ยิงมั่วๆไปค่ะ ศัตรูอยู่ไหนไม่รู้ค่ะ แต่แถวนี้ศัตรูน่าจะเยอะ ตอนนี้พี่ก็จะหาวิ่งมาแตะเหรียญตรงนี้ สองร้อย อ้าว เบอร์สองล้มไปแล้ว นี่ก็ตัดภาพมานะคะ มาตู้แล้วค่ะ แล้วเนี่ย พี่รีบชุบอ่ะ พี่ไม่รู้มันชุบคนเดิม พี่ก็จะขับรถแตะเหรียญนะครับ เจอศัตรูวิ่งอยู่ และตอนนี้พี่เอา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอ็ม พีสี่สิบไปยิงแต่มันศัตรูมันวิ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พี่ก็เลยยิงไม่ได้ค่ะมันไกลเกิน แล้วตอนนี้พี่ก็ลงใหม่ค่ะ เพื่อนชุบพี่มา ไอตัวนี้มันเห็นพี่เดี๋ยวมันจะวิ่งหนีไง มันก็ยิง เพราะมันก็วิ่งไม่ทันค่ะ
เยี่ยมเลย
พี่ก็จะมาชุบวงนะคะตอนนี้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พี่ก็ได้มาสามคิวแล้ว
ช่วยด้วย
ชุบวงก็ตั้งไอ้ที่ดีด เผื่อศัตรูมาจะได้ดีดดีดนี้เลย ชุบเสร็จแล้วนะคะ พี่ก็ดีดมาตรงนี้ ตอนนี้คนก็เหลือยี่สิบคนแล้ว พี่ก็มาฟาร์มตรงนี้นะคะ มีคนบอกว่าทำไมพี่วิ่งเร็วจังเลย พี่ปรับความเร็วนะคะ ตอนที่อัดคลิป มันมีไฮไลท์ให้ดูนะ คนดู มันจะมีปรับความเร็วคูณสอง คูณสี่ คูณแปด แต่พี่เลือกปรับคูณสองนะคะ เพราะว่าแบบย่อเวลาหน่อย ถ้าแบบเวลาปกติมันก็จะนาน คลิปมันนาน พี่ก็เพิ่มความเร็วให้มัน ตอนนี้
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะอยากได้อ่ะ
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
ศพที่พี่ยิงทิ้งไว้หรือเปล่าไอตัวตัวนั้นน่ะ พี่มาเก็บศพมัน พี่ก็จะวิ่งไปเก็บ airdrop นะคะ ตอนนี้ท่าวิ่งนินจาค่ะ แล้วพี่ก็ได้ เอ ดับเบิลยู วาย มานะคะ ตัวนี้ แล้วก็พากันมาอยู่ตรง airdrop กันสามคนนะเอ้า พี่ก็วิ่งหาศัตรูแต่ก็หาไม่เจอนะคะตอนนี้ แล้วเบอร์สี่ก็แยกไปคนเดียวนานเบอร์สี่
ช่วยด้วย
สูขีดแล้วเบอร์สี่ พี่ก็วิ่งวนไปวนมานะคะหาศัตรูไม่เจอค่ะ
ช่วยด้วย
แล้วตอนนี้พี่ก็เห็นมันวิ่งอยู่หนึ่งตัว ยิงไปตั้งร้อยเก้าสิบแล้วมั้งเมื่อกี้น่ะ พี่ก็จะดีดไปจัดการมันนะคะ โอ้โดนมันยิงเลือดลดตั้งครึ่งหลอดอ่ะ
เยี่ยมเลย
Quadra kill.
แล้วพี่ก็ได้มาอีกหนึ่งคิวค่ะตอนนี้ แล้วเพื่อนเบอร์สองเบอร์สามก็มาตามแล้ว <laughs> วิ่งมาแล้ว นุ่นสองตัว เอ้ยสองคน พี่ก็ลงมา ศัตรูมันน่าจะอยู่ข้างหน้านั่นแหละแต่หายังไม่เจอนะคะ นั่นไงเห็นแล้วตัวหนึ่ง เบอร์สองก็วิ่งตามพี่โจน ไปดูนะ ว่าพี่จะดีดไปบนหลังคา <laughs> เบอร์สองวิ่งดีดตาม นั่น พี่ก็เห็นในตัวข้างหลังด้วย ข้างหน้าก็มี ข้างหลังก็มีเอา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เรายิงล้มไป ไอ้ตัวนี้ไปยิงพี่
Dominating.
แล้วข้างล่างคือกำลังชุลมุนเลยข้างล่าง พี่ก็จะไปแจมกับเขาแล้วตอนนี้ ยิงไปอีก ได้มาอีกหนึ่งคิว เป็นหกคิวแล้ว
Unstoppable.
แล้วก็ไปลาดมาอีก เป็นเจ็ดคิวแล้ว
Rampage.
ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งคนนะคะศัตรู
กิล cooldown อยู่
นั่น
คาถาเพลิงลูกไฟยักษ์
ปล่อยพลังไปแล้วก็ได้บูย่ามาค่ะ ตานี้สุ่มเล่นแชทโลก